น้องอชิเดินทางไปอเมริกาคนเดียวค่ะ โบชยดาส่งน้องอชิสนามบิน เดินทางไปหาน้องนาตาชาที่อเมริกาคนเดียวแม่ต้องบอกว่าสาวโบเองเนี่ยก็ส่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องอาชิที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะสำหรับแม่โบและสามีอย่างแบงค์แล้ว สวมกอดลูกชายด้วยความห่วงใยเมื่อน้องอาชิต้องเดินทางไกลไปยังอเมริกาคนเดียว เพื่อไปหาน้องนาตาชา และพ่อฟลุคเกิกพลและนาตาลีนั่นเองค่ะ โดยโบได้เขียนข้อความผ่านอินสตาแกรมว่า Have a safe trip son การเดินทางไกลคนเดียวครั้งแรกของพี่อาชิขอให้ลูกปลอดภัย พอจะห่างกันนานๆแม่ลูกก็คิดถึงกันมากๆ แต่ทุกอย่างต้องมีครั้งแรกพี่อาชิจะได้เก่งและได้เรียนรู้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ช่วงโควิดก็มีสิ่งที่ต้องเตรียมตัวก่อนเดินทางหลายอย่างพี่อาชิทำได้ดีมาก ตอนนี้ไปเกือบถึงครึ่งทางแล้วกำลังอยู่บนเครื่อง ของญี่ปุ่นไปอเมริกา ยังไงทางทีมงานก็ต้องขอให้น้องอาชินั้นเดินทางปลอดภัยแล้วค่ะ